จากเทศกาลแห่งความยินดีที่ Faker นักแข่งคนดัง ได้ก้าวเข้าสู่การเป็นตำนาน League of Legends อย่างเป็นทางการ คงไม่มีใครคาดฝันว่าจุดเริ่มต้นนี้จะนำไปสู่เรื่องราวความวุ่นวาย จนกลายเป็นการรวมตัวประท้วงครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของวงการ League of Legends สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube แวดวงทุกคนนะครับ กลับมาพบกับรายการเจาะประเด็นกันอีกเช่นเคยนะฮะ รายการที่เราจะพาไปพบกับประเด็นที่เป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราว ในวงการ gaming ไอ ที และอย่างที่ทราบยังเน้นหนักไปที่ e-sport เช่นเคยนะครับสำหรับประเด็นในวันนี้ฮะมันเป็นประเด็นที่อาจจะไม่ใช่ประเด็นใหม่หรอกฮะเป็นประเด็นที่หลายๆ คนอาจจะผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วฮะอย่างไรก็ตามประเด็นนี้มีข่าวสารอัปเดตมากมายครับรวมถึงมีความคิดเห็นจากทุกสารทิศเลยฮะจนทำให้มันกลายเป็นหนึ่งประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในวงการเกมเลยณช่วงเวลานี้ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดแบบเต็มๆครับเดี๋ยวเราขอสรุปรวบยอดให้ฟังกันก่อนก็แล้วกันฮะเรื่องของเรื่องคือ League of Legends หรือว่า LoL ครับเพิ่งจะสร้างกระแสสั่นสะเทือนวงการด้วยการปล่อยสกินที่แพงที่สุดเท่าที่เกมนี้เคยมีมาฮะซึ่งราคามันไปแตะหลักหมื่นบาทไทยเลยทีเดียว เพราะผู้สร้างเขาบอกว่าอยากให้มีความพิเศษสุดๆฮะเนื่องจากการทำสกินครั้งนี้ทำขึ้นเพื่อฉลองการเข้าสู่เกียรติยศของผู้เล่นระดับตำนานเพียงหนึ่งเดียวอย่าง Faker ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งนี้เองก็จะถูกมอบให้กับตัว Faker และก็ต้นสังกัดฮะอย่างไรก็ตามครับด้วยราคาที่มันอย่างที่เห็นหลักหมื่นบาทไทยอย่างนี้ฮะพอสกินถูกปล่อยออกมา มันก็เลยเกิดกระแสดราม่าซึ่งเป็นกระแสดราม่าที่ผมมองว่ามีความน่าสนใจนะฮะเพราะแต่ละคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป มีแง่มุมที่แต่ละคนก็มองแล้วว่าเออเป็นความคิดที่ถูกต้องด้วยกันทั้งสองมุมเลย และการ take action ของแต่ละคนที่อยู่ใน community ทั้งไทยและต่างประเทศ ก็แตกต่างกันออกไปครับ เอาละฮะ พูดถึงตรงนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากไปฟังเรื่องราวเต็มๆแล้ว ผมแอดมินพังก็ขอเสนอตัวเองครับ เป็นตัวแทนของแวดวง เดี๋ยวจะมาสรุปแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังกันฮะทีนี้ฮะถ้าจะให้ย้อนถึงเรื่องราวแบบของแท้ของจริงครับ บางทีมันอาจจะต้องย้อนกลับไปถึงเรื่องราวของคนที่เป็นเจ้าของคอนเทนต์ ซึ่งก็คือ Faker mid lane วัย ยี่สิบแปด ปีชาวเกาหลีใต้แห่งทีม ที วัน ซึ่งหลายๆคนต่างยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งวงการ League of Legends หรือว่า LoL ที่มากกว่านั้นก็คือบางคนมองว่า Faker เนี่ยมีศักดิ์ศรีถึงขั้นเป็นสัญลักษณ์ของวงการ e-sport เลยก็ว่าได้ฮะด้วยผลงานของ Faker ฮะและด้วยประวัติศาสตร์ด้วยอะไรต่างๆที่เจ้าตัวทำมา ต้องบอกว่าวงการ LoL มีเพียง Faker เป็นตำนานแบบลากยาวคนเดียวครองคนเดียวเลยฮะเพราะนับตั้งแต่เจ้าตัวเล่นให้ทีม เอส เค Telecom ที วัน ซึ่งปัจจุบันก็ rebrand มาเป็น ที วัน นะ ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนครับ line-up ชุดไหนตั้งแต่เจ้าตัวอายุ สิบหก สิบเจ็ด เข้าวงการแรกๆ ที่เขาแข่ง LoL ใหม่ๆฮะ Faker ก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมโชว์เทพ พาทีมคว้าแชมป์ไขว่คว้าความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จระดับทีม หรือว่าความสำเร็จส่วนตัว เจ้าตัวก็ครองมาได้โดยตลอดเลยฮะ การันตีด้วยแชมป์ลีก สิบ สมัยฮะ Mid Season Invitational หรือว่าแชมป์ เอ็ม เอส ไอ นี่นะฮะ ได้ สอง สมัยครับ มีชื่อเป็นผู้เล่นที่พาทีมเกาหลีใต้คว้าแชมป์เอเชียนเกมอีกด้วยฮะ และผลงานที่เป็นที่โจษจันที่สุดก็คือจากเดิมครับพาทีมคว้าแชมป์โลกมาแล้ว สาม สมัย ก็ว่าเก่งแล้วนะฮะ แต่ในช่วงที่หลายๆ คนก็มองว่า Faker อยู่ในวัยแบบบั้นปลายของการเป็นนักแข่งอาชีพแล้ว ปี สองพันยี่สิบสาม Faker ก็พาทีม ที วัน ชุดปัจจุบันครับ คว้าแชมป์โลก World Championship สองพันยี่สิบสาม มาครองได้ นอกจากเรื่องของฝีมือที่เป็นที่ประจักษ์แล้วนะฮะ ในเรื่องของการเป็นแบรนด์ต่างๆเนี่ย Faker ไม่ว่าจะหยิบจับจะขายอะไรก็ขายดีไปหมดครับ ยิ่งไปกว่านั้นนับตั้งแต่โลดแล่นอยู่ในวงการมาหลายปีมากฮะสิบกว่าปีฮะ ไม่เคยมีเรื่องฉาวโฉ่เลย เรียกได้ว่ามีวินัยใฝ่คุณธรรมนำประชาธิปไตยจริงๆฮะ เกี่ยวอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าง่ายๆ คือระดับของ Faker เนี่ยเปรียบได้กับตำนานของวงการ LoL ที่ยังโลดแล่นและมีชีวิตอยู่เลยก็ว่าได้ฮะ แน่นอนครับภายหลังจากการแข่งขัน World Championship สองพันยี่สิบสาม ที่จบลงด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมของ Faker และน้องๆนะฮะ Riot ก็เลยนั่งกลับมาคิดครับว่าเฮ้ย วงการกีฬาวงการอื่นๆ เขามีการมอบรางวัลกันเป็นแบบ Hall of Fame เป็นหอเกียรติยศอะไรอย่างนั้นนะฮะ เราเองก็น่าจะมีการมอบรางวัลให้แก่ผู้เล่นระดับตำนานของเราก็น่าจะดีเหมือนกันนะ ก็เลยทำอีเวนท์ที่เป็น Hall of Legends มาครับ ซึ่งจะนำผู้เล่นหนึ่งคนครับ ที่ถูกยอมรับว่าเป็นตำนานจะมีคณะกรรมการคัดเลือกจากหลาย ๆ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะฮะ เอามาทำเป็นคอนเทนต์ในเกม LoL ครับ ซึ่งแน่นอนว่าชื่อของผู้เล่นที่ต้องเป็นตำนานคนแรกเลย ก็ย่อมหนีไม่พ้น Faker คนนี้นี่แหละฮะ แน่นอนครับทีนี้หลาย ๆ คนก็ออกมาแสดงความยินดีฮะไม่ใช่แค่แฟนของทีม ที วัน หรือว่าแฟนของ LoL เท่านั้นนะฮะแฟนของเกม e-sport หรือว่าแฟนวงการเกมอื่น ๆ ก็ต่างออกมาแสดงความยินดีครับ เพราะว่าที่ผ่านมามันก็มีการเรียกร้องเยอะฮะว่าควรจะเอาผู้เล่นที่เป็นตำนานเนี่ยเข้าไปเป็นคอนเทนต์ในเกมได้แล้ว และในที่สุดวันนี้ก็เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เล่นที่หลาย ๆ คนต่างยอมรับว่าเป็นหนึ่งเดียวของวงการคนนี้อย่าง Faker ฮะ มันก็เลยเกิดความคาดหวังอีกครับว่า skin ของ Faker เนี่ยมันจะต้องมี story ที่ดี skin มันต้องสวยสดงดงามครับอลังการงานสร้าง ถึงแม้ว่าราคามันจะแพงขนาดไหน หลายๆคนก็พร้อมจะสู้ราคาอย่างแน่นอนฮะพร้อมเปย์เลยทีเดียวครับ แต่ถ้าว่าความสุขของแฟนๆ ก็อยู่ได้ไม่นานครับ เมื่อ Riot ครับ เผยข้อมูลอย่างเป็นทางการของสกิน Hall of Legends Faker ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะ ปรากฏว่ามันมีอะไรที่แปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่งครับ คือสกินและ cosmetic เหล่านี้มันจะมาในรูปแบบของ Event Pass ครับ และมันจะไม่ใช่ Event Pass เหมือน Battle Pass เกมอื่นนะ ซึ่งปลดล็อกทีเดียวใช่ไหมฮะ สามารถเก็บ quest เล่นกันไปเพื่อปลดล็อกเลเวลแต่ละระดับระดับปลดล็อกของปลดล็อกสกิน หรือใครที่เร่งด่วนหน่อย ไม่มีเวลาเล่นก็อาจจะเติมเงินครับปลดล็อกเลเวลแทนได้ แต่อันนี้ไม่ใช่ครับ มันมีอยู่ด้วยกัน สี่ ระดับครับ และแต่ละระดับจะมีคอนเทนต์และมีราคาที่แตกต่างกันออกไป ไอ้ตัวระดับแรกนี่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ ราคาอยู่เพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ Riot Point ครับ หรือประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ก็จะได้ชุดหลักๆ จะเป็นสกิน Risen Legend LeBlanc นะฮะ แล้วก็จะมีสกินอื่นๆ แล้วก็ของแถมฉายา มีวอร์ด มีแบนเนอร์อื่นๆครับ เพิ่มเข้ามาให้ ระดับที่แพงขึ้นมาอีกอยู่ที่ราคา ห้าพันสี่ร้อยสามสิบ Riot Point ครับ หรือประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนะฮะ แล้วแต่ว่าจะหาร้านไหนเติมถูกได้ อันนี้ก็จะได้สกิน Risen Legend Ahri ครับ จะเป็นสกิน Ahri ผมดำ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่แยกจากตัวแรกครับ เพิ่มเข้ามา จะไม่เหมือน bundle อันแรกของ LeBlanc นะ แต่ไอตัวที่เริ่มมีปัญหาครับ คือสกิน Immortalized Legend ฮะ ราคาสูงถึง สามหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบ Riot Point ครับ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท จะมีเอฟเฟกต์มีอะไรต่างๆ ที่แยกจาก สอง bundle แรกครับ แต่นั่นก็ยังเหมือนยังไม่ใช่ปัญหานะ ราคาแค่ราวๆครึ่งหมื่นเอง ไอตัวที่เป็นปัญหาคือ Signature Immortalized Legend ครับ สกิน Ahri ร่างผมขาวเหมือนกับอันแรกนะ ที่ราคา ห้าพัน บาท แต่จะมีเอฟเฟกต์ที่เหนือกว่านั้นครับ เสริมเข้ามา สนนราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ Riot Point ครับ หรือตีเป็นเงินไทยก็ไม่ได้มากได้มายเท่าไหร่หรอกครับ ประมาณ หมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองฮะ
มึงบ้าหรือเปล่า
มาถึงณจุดจุดนี้ครับ เสียงในโซเชียลมีเดียแฟน LoL เนี่ยเริ่มแตกเป็น สอง ฝ่ายแล้วล่ะ ฝ่ายหนึ่งครับมองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับความคิดของ Riot เนี่ยทำไมสกินมันถึงจำหน่ายออกมาในรูปแบบนี้ครับ และทำไมราคามันถึงทะลุไปถึงขั้นหลักหมื่นเลยฮะ ในขณะที่อีกฝ่ายนะช่วงเวลานั้นนะก็แสดงความคิดเห็นในมุมมองที่น่าสนใจเหมือนกันว่าสกินเขาก็ไม่ได้บังคับขายนะ มันเป็นเหมือนสินค้าฟุ่มเฟือย มันเป็นของโชว์แบบของเอาเท่เฉยๆ เกมมันก็เป็น free to play แล้วอีกอย่างหนึ่งรายได้ทั้งหมดของสกินนี้ก็มอบให้แก่ Faker ครับ แล้วก็ต้นสังกัดรวมแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากยอดจำหน่ายทั้งหมด ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าเป็นการแบบ celebrate ครับ ที่ขวัญใจของเราได้ก้าวเข้าสู่การเป็นตำนานอย่างเป็นทางการ ราคาระดับนี้เก็บตังค์หน่อยมันก็คุ้มนะ แลกกับความมีความ privilege ฮะไม่เหมือนใครในเซิร์ฟเวอร์ เรื่องราวมันก็เกิดการกระทบกระทั่งกันของสองฝั่งที่ความคิดไม่ตรงกันครับ จนกระทั่งมันมีการอัปเดตเกือบจะล่าสุดครับ เพราะหลังจากที่มีการไถ่ถามจาก community ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับวงการนะได้เข้าไปสอบถาม Riot Games ว่าเอ้ยเพราะเหตุใด skin มันถึงได้แพงมากๆเลยขนาดนี้ฮะ ทางฝั่งของคุณอันเดรแมดเลอร์แวนรูนครับ รองประธานอาวุโสและก็หัวหน้าสตูดิโอ League of Legends ได้ออกมาเปิดเผยครับ โดยการเขียนเอาไว้ฮะ เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ถูกโพสต์ ถูกแชร์ต่อกันในโซเชียลมีเดีย อันนี้คือคำพูดแกเลยนะฮะ แกบอกว่าเจ้าสิ่งนี้ครับ หรือว่า Hall of Legends Event เนี่ย นับเป็นโอกาสอันดีที่เราได้เฉลิมฉลองและสนับสนุนวงการ e-sport แน่นอนฮะว่านี่คือกิจกรรมแบบใหม่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนฮะและเป็นวิธีที่ดีที่เราจะได้สนับสนุนการเฉลิมฉลอง Hall of Legends ตามที่ได้กล่าวไป ขณะเดียวกันเราได้เสนอคอนเทนต์ในราคาที่หลากหลาย ให้ผู้เล่นได้เข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีกำลังใช้จ่ายที่จะซื้อ bundle ในราคาที่สูงสุดนะฮะ Event Pass ในราคาที่ต่ำสุด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ Riot Point ก็ดูจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจเหมือนกัน คล้ายๆกับว่าแกบอกฮะว่าแกไม่ได้บังคับทุกคนนะฮะ เพราะว่ามันก็จะมีทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังได้เข้ามาสะสม skin ของ Faker อยู่ครับ นั่นก็คือ skin ชุดของเลอบลองนั่นเองฮะ อย่างไรก็ตามครับ ผู้บริหารแห่ง Riot Game ก็ได้กล่าวต่อไปอีกครับว่า เราจำเป็นต้องมี skin หรือว่าคอนเทนต์เฉพาะที่ดึงดูดความสนใจของคนในบางกลุ่มครับ และคนกลุ่มดังกล่าวก็เป็นผู้เล่นกลุ่มเล็กๆเท่านั้นนะ และเหตุที่ราคามันแพงขนาดนี้ ก็เพื่อทำให้ skin นี้มีความพิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากนี้ฮะแกยังมีการกล่าวถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียด้วยนะฮะว่าทาง Riot Game หรือว่าเราเนี่ยนะฮะทราบอยู่แล้วว่าการขาย skin ในราคาที่แพงเช่นนี้ จะก่อให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ของผู้เล่น โดยผู้เล่นเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่สนใจ skin ในระดับนี้เลยก็เป็นได้ พูดง่ายๆ ถ้าตีความเป็นภาษาคำพูดครับ ก็คือคนที่ไม่ได้ซื้อครับ มักจะมาวิพากษ์วิจารณ์ แต่แกก็เชื่อฮะว่าคนในกลุ่มเล็กๆเนี่ยนะฮะน่าจะซื้ออยู่แล้ว คนที่เป็นคนรวย คนที่เป็นเหล่า whale เขาเรียกเหล่า whale เหล่าวาฬที่พร้อมจะเปย์เงินให้เกมเนี่ยน่าจะมีอยู่แกเชื่อว่าเป็นอย่างนี้ แกมองว่าควรจะหาอะไรมาแบบดึงความสนใจของคนเหล่านี้หน่อย และมันก็เป็นที่มาของ skin Hall of Legends ชุดนี้นั่นเอง สุดท้ายครับ แกได้ทิ้งท้ายไว้น่าสนใจ แกบอกว่าท้ายที่สุดนะ มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันจะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น เพราะเราเชื่อว่ามันจำเป็นสำหรับความยั่งยืนด้านการเงินของวงการ e-sport และก็อย่างที่ทราบครับ ผู้บริหารเวลาเขาพูดอะไรฮะมันจะมีความเป็นเหตุเป็นผลครับ มีการพูดจาที่ดูดีครับ แต่ถึงแม้จะพูดจาออกมาดูดี แต่สิ่งที่หลายๆคนใน community LoL ทั้งไทยและในต่างประเทศไม่ชอบเลยก็คือ มันดันไปตรงกับสิ่งที่เขาคิดจริงๆฮะคำตอบของการที่ Riot ขาย skin แพงอย่างนี้มันก็คือเงินใช่ไหม ตามที่คิดเลยฮะและยิ่งเหนือไปกว่านั้นครับย้อนกลับไปเมื่อไม่นานนี้เองครับทาง Riot เองก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะว่าคนทั่วไปนี่เล่น LoL เยอะนะแต่มีผู้เล่นจำนวนที่น้อยมากๆครับสนับสนุนโดยการเติมเกมเกมนี้ฮะเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นทางรอดทางใหม่ที่ Riot พยายามจะหาทางเข้ามาเติมให้กับเกมตัวเองก็เป็นได้ครับโดยการให้เหตุผลซึ่งเหตุผลมันก็ฟังขึ้นอยู่นะฮะคือรายได้ที่หามาได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปสนับสนุนเติมเต็มให้กับวงการการแข่งขันเกมและ e-sport โอเคอันนี้พอจะเข้าใจได้เพราะว่ามันมีการลงทุนที่มหาศาลเลยฮะในการจัดการแข่งขันหรือว่าการทำทีม e-sport เพราะว่าเงินก็จะถูกแบ่งออกไปหลายๆฝ่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ Riot เองหรือว่าจะแบ่งไม่ให้ในส่วนของทีมแล้วก็นักแข่งใช่ไหมล่ะฮะนอกจากนี้ที่ผู้บริหารท่านนี้ครับแมทเลอร์แกพูดบอกว่าเอ้ยเนี่ย skin เนี่ยมันไม่ได้ถูกขายมาเพื่อกลุ่มเป้าหมายที่ไม่มีเงินซื้ออันนี้มันเป็นความคิดเห็นที่มันมีความเป็นจริงครับแต่หลายๆคนฟังแล้วก็พูดตรงๆคือชักจะไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไหร่ครับก็ตีความไปได้ว่าแหมคือถ้าเราไม่มีตังค์เนี่ยถ้าเราจนเนี่ยเราก็จะไม่มีสิทธิ์มี skin ขั้นสูงสุดของ Faker mid lane ขวัญใจเราเลยใช่ไหมซึ่งหลายๆคนก็เห็นเปิดราคามาแบบนี้รูปแบบการขายมันเป็นแบบนี้มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆฮะยิ่งผู้บริหารแกออกมาตอกย้ำครับก็เข้าใจว่ามันเป็นความเป็นจริงอะนะที่อยากขายคนที่เป็นกลุ่มน้อยๆรวยๆแต่อย่างที่ทราบครับมันจี้ใจดำผู้เล่นหลายๆคนนะมันก็เลยกลายเป็นคำกล่าวที่ว่าถ้าพี่จะออกมาพูดแบบนี้บางทีครับปล่อยเงียบไปจะดีกว่าแต่เอานะออกมาพูดแล้วก็ไม่เป็นไรก็จะได้รู้กันไปเลยฮะว่ามันเพราะอะไรก็ตามนี้แหละฮะทางฝั่งของ community ครับก็มีความคิดเห็นกันไปต่างๆนานากลุ่มแรกเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วฮะก็เข้าอกเข้าใจ Riot นะว่าเขามาทำธุรกิจนะเขาไม่ได้มาทำการกุศลเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีกำไรบ้างมันก็ต้องมีอะไรที่ทำแล้วเป็นสินค้าที่เป็นกลุ่ม privilege บ้างอ่ะแบบขายหลายๆกลุ่มอ่ะอันนี้หลายๆคนก็พอจะเข้าใจได้ครับเพราะของบางอย่างมันก็แพงเพราะแบรนด์มันจริงๆฮะในขณะที่หลายคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปซึ่งผมเองก็มองว่ามันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะทางฝั่งของผู้พัฒนาเองจะตั้งราคาแพงถ้าไม่ได้ผิดกฎหมายครับมันก็สามารถทำได้ฮะส่วนผู้บริโภคแม้จะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่ครับเขามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ทุกเรื่องอยู่แล้วฮะยกตัวอย่างเพื่อนท่านนี้ครับก็บอกว่าเหมือนเอาชื่อ Faker มาขายเอาเงินเข้าตัวเองเลยเนาะแฟนคลับเขามีเยอะแค่ไหน มันควรเป็น skin ที่ดีและตอบแทนแฟนคลับเขานะแต่นี่ดูคิดคนละแบบกันเลยรู้สึกคิดถูกที่เลิกเติมเกมนี้หลายๆอย่างดูเปลี่ยนไปเยอะดีในทางค่อนไปทางแย่นะอ่ะพี่คนนี้เขาก็แสดงความคิดเห็นนะส่วนบางคนก็บอกว่าราคาแพงมันก็ไม่เป็นอะไรนะขอแค่แบบว่าของที่มันอยู่ใน bundle ราคาแพงๆอ่ะมันควรจะสวยงามหรูหราอลังการหรือว่ามีเอฟเฟกต์ที่ตื่นตาตื่นใจกว่านี้ได้ไหมอันนี้ก็พูดวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ของความคุ้มค่าคุ้มราคากันไปฮะซึ่งอันนี้มันก็อาจจะเป็นประเด็นที่แบบหาคำตอบได้ยากเหมือนกันฮะเพราะว่าบางคนก็มองว่าอ้าวในเรื่องของมันเหมือนเรื่องของศิลปะนะเหมือนเราดู artwork เอ้ยตัวนี้มันสวยแล้วนะอันนี้มันคุ้มแล้วนะในขณะที่บางคนมองว่าไม่สวยแต่ก็มีหลายๆคนคิดไปในทิศทางเดียวกันนะว่ามันจะราคาแพงเกินไปหรือเปล่าเมื่อเทียบกับมันมีตัวเปรียบเทียบไงไม่ว่าจะเป็นเกมอื่นหรือตัวของ skin ที่ราคาถูกกว่าแต่กลับแบบดูดีกว่าซะงั้นอะไรทำนองนี้ฮะก็มีวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะรวมไปถึงหลายๆคนก็มองว่าควรจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ทีม ที วัน กับ Faker เยอะกว่านี้หน่อยได้ไหมเนี่ยฮะก็เลยบอกว่ามันเป็นมุมมองที่แบบต่างคนต่างคิดแล้วมันไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดเลยฮะไม่มีใครกระทำผิดกฎขนบธรรมเนียมหรือว่าไม่มีใครทำผิดกฎหมายเลยฮะและทุกคนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ในมุมของตัวเองได้หมดเลยครับมันก็เลยเป็นหนึ่งในดราม่าที่มันแบบเรียกได้ว่ามันมีฝ่ายที่คานมีฝ่ายที่งัดกันแบบคู่ขี้สูสีและก็ไม่ได้มีการแบบจบประเด็นไปเลยว่าเรื่องนี้ใครผิดใครถูกอันนี้มันเลยเป็นเรื่องที่น่าติดตามทีเดียวฮะและอย่างที่ทราบครับในเมื่อดราม่านี้มันหาข้อยุติไม่ได้ผู้เล่นหลายๆคนของเกม LoL ก็เลย take action บางอย่างครับภายใต้แนวคิดที่ว่าคุณรวยใช่ไหมคุณเป็นคนจำนวนน้อยใช่ไหมคุณมี skin พิเศษหลักหมื่นใช่ไหม skin ของ Ahri เนี่ยฉันไม่มีเพราะฉะนั้นคุณอย่าเล่นเลยดีกว่ามันเลยเกิดการรวมตัวแสดงพฤติกรรมบางอย่างภายในเกมครับในโซเชียลมีเดียก็จะมีการทำคอนเทนต์ต่างๆขึ้นมาเพื่อการเผยแพร่แคมเปญนี้ครับนั่นก็คือแคมเปญแบน Ahri นั่นเองครับต่อจากนี้ไปใครที่เล่น Ahri เนี่ยอย่าหวังเลยฮะจะเกิดการแบน Ahri ใน rank ครับทันทีที่ skin นี้เข้าสู่เกมและก็อย่างที่เห็นในภาพครับจากสถิติเนี่ยแหละฮะคือ Ahri โดนแบนพุ่งขึ้นกราฟนี่แบบติดจรวดเลยฮะ all time high เลยก็ว่าได้นะถ้าภาษาคนแบบเก็งกำไรอะนะสุดท้ายครับเหตุการณ์นี้มันก็เลยเหตุการณ์น่าเศร้าราวกับโศกนาฏกรรมครับคือเริ่มต้นจากการที่ เราอยากจะเฉลิมฉลองการเป็นตำนานของ Faker ครับ แต่ท้ายที่สุดทำไปทำมาฮะ สกินระดับตำนานของ Faker ดันโดนประท้วงและโดนคว่ำบาตรในเกมซะอย่างนั้น ไม่อยากจะเชื่อเลยฮะว่ามันจะพลิกผันขนาดนี้ฮะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของรายการเจาะประเด็นในวันนี้ครับสำหรับใครที่อยากให้กำลังใจเราฮะ อย่าลืมกดไลค์ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ฝากแชร์คอนเทนต์นี้ไปให้คนที่สนใจได้เข้ามาฟังด้วยกัน ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยกัน และอย่าลืมครับใครที่อยากฟังคอนเทนต์แนวนี้ก่อนใคร กดกระดิ่งเอาไว้ฮะเพื่อจะได้รับทราบทุกครั้งที่เราอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังแห่งแวดวง e-sport ก็หมดหน้าที่แล้ว และในภายภาคหน้าเราจะมาคุยเรื่องอะไร ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ